มีวิธีสังเกตอาการภาวะลองโควิด
ครับ
นี่นะครับ คือเขาคุณหมอเนี่ยเขามีข้อแนะนำมานะครับ ถ้าท่านมีอาการต่างๆ เหล่านี้อย่างเช่นนอนไม่หลับ เบื่ออาหาร
ครับ
เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก มีไข้ไอเสมหะ ภูมิแพ้อากาศ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อต่อ ท้องอืดท้องผูกลำไส้แปรปรวน อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะลองโควิดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่แบบจะเอาทุกอาการที่ผมบอกเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะ
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ถูกต้อง
ครับ
อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะลองโควิด แล้วก็อาการเรื้อรังเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ สามถึงหก เดือน
ครับ ก็เรียกว่าเป็นอาการตกค้าง
ใช่
หลังจากหายป่วยจากโควิด
ครับ
ก็แล้วแต่นะบางท่านอาจจะมีมาก
อืม
บางท่านอาจจะมีน้อย หรือว่าบางท่านอาจจะไม่มีเลย
อืม ใช่
ส่วนส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าผมดูอาการเหล่านี้หลังจากที่ผมเพิ่งหายจากโควิดรอบสองนะครับ
มีอะไรบ้างไหม <laughs> ในข้อนี้
ผมจะรู้สึกเบื่ออาหาร คือไม่ค่อยอยากกินข้าว
อืม อ่า
ช่วงเนี้ย
ครับ
แต่ก็ต้องแต่ก็กินปกตินะแต่ว่าความอยากกินข้าวมันลดน้อยลง
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะว่ากินน้ำมากด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผมไม่มี
อืม
แต่แล้วแต่แต่ละคน
ครับ อืม
สภาพร่างกายไม่เหมือนกัน
แต่ทีนี้คุณหมอเขาก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าท่านต้องสังเกตตัวเองด้วยนะครับว่าเป็นผลพวงมาจากโรคอื่นที่เป็นก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ครับ อืม อ่า
อย่างเช่นโรคหัวใจ
ครับ
โรคปอด
ครับ
อย่างเงี้ยหรือว่าบางคนเนี่ยนะฮะไม่เคยไปหาหมอเลย
ครับ
พอเป็นโควิด ไปหาหมอถึงถึงเพิ่งรู้ว่าอ้าวตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคปอด
โอ้ใช่ใช่คือไม่เคยตรวจสุขภาพเลย
อ่าคือ ถูกต้องอืมเนี่ยก็ต้องคอยหมั่นสังเกตอาการ
เนี่ย ครับ
อืมนะครับ
ไข้หวัดใหญ่ด้วย คือมันอาการมันจะคล้ายๆกัน
อืม
คือเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นข้อแนะนำจากคุณหมอนะครับ คือถ้ารู้ว่าตัวเองรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ไม่ว่าจะไอเจ็บคอมีไข้
ครับ
อันดับแรกเลย ให้ท่านเว้นระยะห่างจาก
อืม
คนในบ้านหรือว่าคนในที่ทำงาน
ครับ
แล้วก็ใส่แมสก่อน
อืม
คือเซฟก่อนนะยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
จากนั้นท่านก็อาจจะรักษาตามอาการ
อืม
นะครับ และถ้าเกิดวันสองวันอาการไม่ดีขึ้น ก็ควรจะไปหาหมอ
แล้วเดี๋ยวนี้ชุดตรวจ เอ ที เค ราคาถูกแล้ว
ง่าย
อืม
ผมซื้อมานี่เป็นโอ้โหเพียบเลย ตอนที่เป็นเนี่ย ตอนที่ผมเป็นเนี่ย ก็มีอาการเล็กน้อยนะ ก็ระคายคอเล็กน้อย
ครับ อืม
พอดีที่บ้านซื้อมาเยอะไง แล้วมันถูกใช่ไหมก็เลย
อืม ลองตรวจซะหน่อย
ลองตรวจเล่นๆดู เอ้า ขึ้นมาสองขีด งงเหมือนกัน ว่า
ปรากฏ
ติดยังไง
ถูกรางวัลเลขท้ายสองขีด
อ่า ก็เลยใส่แมสแล้วก็แยกกักตัว
ครับ